สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny dot com อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ทำ top five favorite squishy tag นะคะ ก็อัปเดตเนาะ เพราะว่าได้ทำไปหลายคลิปมาก แต่ว่าคือมีพัสดุ squishy มาใหม่แล้วก็ชอบอันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็แค่ห้าอันดับพอเนาะ อันดับที่ โอ้โห ใต้ตาดำ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ขาไก่อีริทค่ะ ที่ชอบเพราะว่ามันนุ่ม slow slow มากมากค่ะเดี๋ยวแกะให้ดู คือบีบจนมีตำหนิอะ ขาไก่ทางร้านก็ขายนะคะ แต่อันนี้เป็นของเรานะคะ คือมันสนุกเราก็เลยเก็บเป็นคอลเลกชันนะ เออ เราขายราคาชิ้นละ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากๆ คือแบบถูกมากอะร้านอื่นขาย สามร้อยห้าสิบ บ้าง สี่ร้อย บ้าง นี่ค่ะตำหนิ เราทำเอง คือเราบีบมาอย่างเยอะ บีบแบบ <laughs> บีบเยอะมาก บีบทั้งวัน บีบทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันไหนที่ไม่บีบขาไก่ อ่า นี่คือบีบเบาๆนะคะ อ่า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  ใครสนใจสั่งซื้อลองไปเลื่อนดูในคลิปรีวิวสกุชชี่ที่ขายได้ค่ะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะจ๊ะ สโลว์มาก น่ารักกุ๊กกิ๊ก สโลว์มากอะ เดี๋ยวเราจะมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบว่าชิ้นไหนสโลว์ที่สุดท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย โดนัท Hello Kitty นะคะ สมัยก่อนอยู่อันดับหนึ่งเนาะ <laughs> ตอนนี้เริ่มลดระดับมาแล้ว นี่นะคะ แท็กนะ คือมันน่ารักมาก ใช้เส้นนะคะ ปีสองพันสิบห้า มีบาร์โค้ดนะคะ อันดับที่สาม อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็น สตรอเบอรี่พูนิมารุค่ะ จัมโบ้มาก ที่ชอบคือชอบเพราะแท็กนะคะ ก็ชอบตัวสตรอเบอรี่ด้วย มันน่ารัก ชอบแท็กมากอะ คือแท็กมันใหญ่มาก เทียบกับ Peach ไอบูมนะคะ นี่คือแท็กของ เออ สตรอเบอรี่พูนิมารุนะคะ โอ้โห ใหญ่มาก สโลด้วย นี่ นี่นะคะ มีเป็นไอ้ไอ้เนี่ยเด้อ <laughs> ไอ้นี่ อันดับที่สองนะคะจะเป็น เค้กคาเฟ่ดีเอ็นค่ะ นี่ใส่แพ็กเกจสองชั้นเลย เป็นสีชมพูนะคะ ชอบมากเพราะว่ามัน slow มันนิ่ม มันฟิน แล้วก็น่ารักด้วย เป็นเออสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีเป็นแท็กแล้วก็ลายเส้นนะคะ อันดับที่หนึ่ง ก็คือ Mini Peach I Bloom ค่ะ Slow เวอร์ ด้านหลังนะคะ มีคนถามว่าใส่ชุดนักเรียนทำไม ก็วันนี้ไปสอบมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องสอบอีก สอบ เออ วันนี้ไปสอบภาษาไทยนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็สอบทีเด็ดนะคะ ของสสวทนะ แพ็กเกจนี้ก็สองชั้นเหมือนกันนะคะ รักมาก ไม่อยากบีบเยอะเห็นของเพื่อนมีตำหนิ อ้าย ตำหนิมันมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ อ๋อ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอะค่ะตำหนิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าชิ้นไหน slow ที่สุดนะคะ คือคงไม่รวมโดนัทคิตตี้ค่ะ เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ slow มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบ เอ่อ ขาไก่อีริทกับพีชไอบูมกันเลยนะคะ แล้วว่าขาไก่อีริทชนะ หนึ่ง สอง สาม เต็มเต็มค่ะ โอเค ต่อไปเทียบกับคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ไม่มีใครเอาชนะขาไก่ได้เลยอะ เออ พูนิมารุค่ะ อาจจะชนะก็ได้นะ สู้ๆนะคะ เฮ้ย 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 ขาไก่ slow ที่สุดอะ พูนิมารุไม่ยอมค่ะ มันดูเหมือนจะมีวี่แววที่จะอาจจะเอาชนะได้ค่ะ เราก็เลยต้องแกะออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม ชนะสิคะชนะ สตรอเบอรี่ฉัน ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด อ๋อ ยังไม่หมดเนาะ ยังไม่หมด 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 หมดแล้วอะ ขาไก่ก็หมดแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ อีกนิดเดียว หนึ่ง สอง สาม อ๋อ สตรอเบอรี่ slow กว่าค่ะ เย้ พูนิมารุชนะนะคะ เออ เราลืมไอ้นั่น โอ้ ขาไก่ เราลืมไอ้นั่นไปเลยอะ ไอ้ตัวเนี้ยลืมเลย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ลืมนี่ไปเลยอ่ะ แมวน้ำพูนิมารุ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเสียใจ คือขาไก่อ่ะ ชอบเพราะมัน slow แล้วก็มันฟินนะคะ แต่ว่าคือ รูปร่างมันแบบ ไม่ได้ชอบมาก คือมันไม่ได้น่ารักอ่ะ มันเหมือนแบบ คือไม่ได้ชอบอ่ะ คือชอบเพราะ slow อ่ะ มันไม่ได้น่ารักนะคะ แต่มัน slow มันก็จัมโบ้มาก กลิ่นหอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอท้าต่อ ต้องท้าต่อด้วยเหรอ five top top five squishy tag ท้าต่อให้ เออหญิงปอยและพี่ squishy ทุกคนที่อยู่ในกลุ่ม Little Twin Star ทุกทุกคนที่อยู่ในกลุ่ม Nonny dot com แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่ม ไอ้ไม่รู้ว่าทุกคนที่อยากทำนะคะ ใครอยากทำแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะกดหยุดยังไงล่ะเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ